Outlander นะคะตัวนี้ เขาเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว นั่นคือ Mitsubishi Outlander นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธ Mitsubishi ค่ะ เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ไปเองนะคะ นั่นคือ New Outlander PHEV นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ Plug-in นะคะ Hybrid นั่นเอง มีค่ะด้านหลังของวานะก็คือตัวสีขาวนี้นะคะ มี สอง สีด้วยกัน มีขาวกับสีดำ เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันนะคะว่ารอบๆนะคะจะเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ได้ชาร์จไวได้ด้วยนะคะ ถึงแค่ใช้เวลาแค่ สามสิบสอง นาทีเท่านั้นเองก็ชาร์จเต็มเท่านั้นแล้วนะคะอันนี้มานี่มานี่มาดูตรงนี้กัน
ไฟฟ้าลอย เพราะว่าอ่าชาร์จไม่ได้
ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยจะออกสีเทาๆนั่นเอง
แล้วมันก็ทำให้
อุ้ย ชอบ คือจริงๆอ่ะเราเคยขับ Mitsubishi Xpander นะคะ จะมีความรู้สึกว่าตัวด้านในตัว Xpander เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆรถตู้อ่ะเหมือนจะเป็นแบบ ห้องสำหรับการขับรถของเราเลย แต่ตัวเนี้ยจะรู้สึกสบาย เออ มีความแบบว่า อ่า ความหรูหราของตัวที่เขาดีไซน์ออกมานะคะ ด้านในจะมีโหมดต่างๆ มีสปอร์ตนะคะ มี นี่ที่วางแก้ว เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบว่าพวกเกี่ยวกับแอร์นั่นเองค่ะ ส่วนด้านบน ข้างบน นี่มีที่เก็บนี่ด้วยแว่น คือเอาใจสาวๆมาก หรือว่าหนุ่มๆที่ชอบแบบใส่แว่นขับรถนะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็นกระจกนะคะอ่ะกระจกมีไฟด้วย happy ตรงนี้แหละ happy ตรงนี้แหละ นี่นะคะที่บอกเหมือนเกียร์แบบมือแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มี push start and stop เดี๋ยวไง เดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่านะคะว่ามันมีระบบแบบไหนบ้าง แล้วก็ตัวด้านในทำงานยังไงบ้างนะคะ สเปคเป็นแบบไหนอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสครับผมก็
พี่เบสฝากหน่อยได้ไหมคะว่าตัว Outlander ตัวใหม่เนี่ย มันมีสเปครุ่นยังไงใช้งานอะไรยังไงบ้าง
อ่าครับผมก็จะมีให้เลือกสองรุ่นนะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นครับ
ค่ะ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น
อันนี้ ใช่แต่ถ้าเป็นตัวที่เอ่อดูอยู่เมื่อสักครู่นี้เลยก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันครับ
อ๋อ ก็เพิ่มมาแสนหนึ่งทำไมถึงแตกต่างกันคะ
ใช่ครับ อ่าก็จะมีในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยขับต่างๆครับผมถ้าภายนอกก็แทบจะแทบจะดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นรุ่นไหนต่างกันนะครับแต่หลักๆนะครับจะมีสามเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เป็นจุดเด่นก็คืออย่างแรกเลยเรื่องของการระบบการขับเคลื่อนครับ
ค่ะ
ของเราจะใช้เป็น twin motor ครับผมขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังเลยครับ
ค่ะ ว้าวอ่า
ก็จะทำให้ได้กำลังที่มากขึ้นใช่ครับผม
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ไปเห็นตัว Paddle Shift ใช่ไหมครับผมมัน่จะเหมือน
ใช
ใน Pajero แล้วกันเนาะอันนั้นเขาจะเป็นเป็นเป็นเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์
อ่าใช่ ค่ะ
ครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นรถไฟฟ้ามันจะไม่มีเกียร์
อ๋อ
อันนี้เขาจะใช้ปรับระดับความหน่วงครับผม
อืม
เคยสังเกตไหมครับเวลาเราเหยียบคันเร่งไปแล้วจังหวะถอนเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกอาการตื้อนิดนึงใช่ครับผมอันนี้เราเลือกได้ว่าถอนคันเร่งแล้วจะปล่อยให้ไหลไปเลยเหมือนเกียร์ว่างก็ได้
ค่ะ เหมือนเหมือนอ่า อ๋อ ก็อารมณ์เหมือนแบบเหยียบคันเร่งก็คือยาวอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นที่มือแทน
ถ้าสม ใช่ครับผม ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็มันจะช่วยในการชาร์จแบตคืนกลับให้กับตัวรถด้วยครับผมจังหวะเราถอนคันเร่ง
อ๋อค่ะ ว้าว นี่ก็คือตัวใหม่เลยของ Outlander นะคะส่วนที่บอกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่นตัวไหนนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นสีไหนเอ่ย
ถ้าเป็น
มันมันมันจะต่างกันเพราะว่าแค่ด้านในด้านนอกหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
เอ่อถ้าด้านในจะมีถ้าดูออกครับถ้าเท่าที่เห็นจะมีเรื่องตัวเอ่อบุหลังคาด้านบนครับผม
ค่ะ ปูหลังคาด้านบนตรงนี้
ใช่ถ้าเป็นใช่ครับถ้าเป็นตัวท็อปถ้าเป็นตัวล้านเจ็ดเนี่ยตัว จี ที Premium จะเป็นสีดำ
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นตัวล้านหกตัว จี ที จะเป็นสีเบจครับผม
อ่า แค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆเลย ให้พี่เบสส่งมาทางนี้ต่อเลยแล้วกันนะคะมาเลยค่ะ
ครับผมก็
จริงๆต้องบอกว่านี่ก็ขับรุ่น Xpander Cross อยู่ แต่ว่ามันจะมีความต่างกันที่ว่าความสูง
ใช่ครับ
อ่า
เป็นสไตล์ของรถเลยครับผมถ้า Xpander Cross ที่ใช้อยู่ก็จะออกแนวแบบลุยๆหน่อยนะครับดูแต่ผู้หญิงขับด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คือคือชอบความอย่างหนึ่งของ
ครับผม
Xpander Cross ตรงที่ว่าเวลาเราขับรถนะคะมันจะเหมือนเป็นคอนโซลของเราเลย มันจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนอ่ากึ่งกึ่งรถตู้อะค่ะ
อืม
ที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มียุ่งเกี่ยวกันเพราะ
อ่าครับ กับ <chuckles>
ใช่เพราะบางทีเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าบางทีอ่าน้องไปด้วยหรือว่าพ่อแม่ไปด้วยเขาจะจุกจิกจุกจิกแต่เราจะรู้
อา เราจะได้เพ่งไปกับการขับรถอย่างเดียวเลย <chuckles>
ใช่เราจะเพ่งกับการขับรถอย่างเดียวเพราะบางทีเราต้องรีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช่ครับผมจริงๆแล้วก็ถ้าเหมือนตัวนี้นะครับผมตัว
ค่ะ
Xpander เนี่ย
ค่ะ
มันออกมาก่อนเนาะตัว Xpander เขาก็จะพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนทรงหน่อยครับเรื่องฟังก์ชันต่างๆก็คล้ายๆกันครับมีสองรุ่นเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ซึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่มั้งคะ
เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับผม
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็บอกว่าสีสวยมาก
ใช่ ใช่ครับ
มีทั้งสีเทานะคะ ตัวนี้
ใช่นี่ตัวนี้จะเป็นเทาดำใช่ครับ
สีเทาดำใช่แล้วก็จะมีสีดำ สีขาว
ใช่ครับ
แล้วก็มีสีเทา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
<chuckles>
นี่ให้ดูรอบๆก่อน ดูข้างในก่อน แต่แต่ต้องบอกว่าตัว จี ที นี่ก็จะต่างออกไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องคอนโซลกลางนะครับก็เขาจะมีตัวหน้าจอ มาให้ด้วยครับผม
ตัวนี้ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในอ่าของเรื่องฟังก์ชันของเขาก็สามารถนะคะ ที่ที่วาของของวาเองเนี่ยมันจะ YouTube ได้
อ่าเป็น
สามารถไอ้นี้ได้
เป็นจอ Android เลยใช่ครับผม
ใช่จอ Android เลย สามารถเชื่อมต่อ iOS ก็ได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่า แล้วส่วนตัวนี้ก็สามารถอ่าคุอ่าระบบใช่
Cruise Control ใช่ครับผม
จะบอกว่าชอบ Cruise Control ที่นี่จริงๆ เพราะว่าตัวเองได้ใช้เองเนาะ
อ่า
ก็มันมีความรู้สึกว่ามันสามารถล็อกความเร็วได้จริงๆ เพราะบางที่อ่ะ
ขับไกลๆเนาะ
อันอ่าใช่ บางที่มันอาจจะแบบว่าล็อกได้ไม่ไม่โอเค แต่นี่เสถียรมากนี่ลองมาแล้ว
อ่าครับ
แล้วก็แล้วก็ลองไปตั้งแต่
<chuckles>
กรุงเทพเชียงใหม่ลงไปใต้ ล <laughs> งมาแล้วกับ Xpander Cross นะคะแต่ไม่ใช่
โอ้โฮ ขับรถเยอะเหมือนกันนะ
ออกมาปุ๊บนี่สมสมบูรณ์สมบัติจริงๆเพราะว่าใช้แล้วเรารู้สึกว่าเออมันโอเคนะอ่า
<chuckles> อาใช่ครับ
ที่นั่งใช
เก็บที่นั่งใช่ค่รับ <chuckles>
ต้องบอกว่าที่นั่งของเขานะคะ กว้าง คนอ่าด้านหลังเนี่ยปกติบางคนเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
นั่งไม่ได้
จะนั่งไม่ได้ แต่นี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สบายมาก เข่าไม่ชนด้วย
อา ใช่ นั่งได้จริงอาใช่ครับ
ใช่นั่งได้จริงค่ะ แล้วก็กว้างด้วย แต่เอาจริงๆนะ อันนี้นี่พูดแบบอย่างหนึ่งคือ ถ้าตรงเนี้ยมันกว้างกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะ
เก็บของใช่ไหม <chuckles>
สุดยอด อืม แต่ว่าสามารถพับได้ตรงนี้พับได้
ใช่ครับนะครับ
พับพับออกมา
ใช่ ดึงด้านบนเลยครับผม
นี่แต่จริงๆต้องอันนี้ต้องดันขึ้นไปหน่อยนะคะ ดันขึ้นมาหน่อยปุ๊บมาจะกว้างมาก เก็บของได้เยอะค่ะ แบบว่าเคยมาแล้วนั่งไปประมาณ แปดเก้า คน <laughs> เพื่อนทั้งนั้นตัวแต่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณร้อยร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบอะไรอย่างงี้ เคยเคยไปกันแล้วใช่แปดคนขึ้นเหนือกันไป
<chuckles> โอ้โฮ
และนี่นะคะก็คืออีกรุ่นหนึ่งนั่นคือ Pajero Sport นั่นเองนะคะไหนพี่เบสคะบอกหน่อยค่ะว่าตัวนี้มันแตกต่างยังไงบ้าง
ครับซึ่ง ครับผม อา ได้ครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัว Elite Edition ครับหลักๆ
ค่ะ
ก็เลยก็จะเป็นเรื่องของตัวหลังคาดำ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้ wrap นะครับผม จะเป็นการพ่นสีทับไปเลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ชุดแต่งต่าง ๆ จะเป็นสีดำ กระจังหน้าดำ แล้วก็พวก
ค่ะ
เอ่อ โลโก้ต่าง ๆ ครับผม ตัวล้อแม็กก็เช่นกันครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสี สีดำเหมือนกันครับผม
ว้าว ก็คือว่ามามาให้แบบนี้เลย
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ออกจากศูนย์มา
ตัวนี้ก็คือสำหรับใครที่ชอบแบบแต่ง แต่ว่าแบบแต่งไม่เป็นก็เขาจะเป็นอย่างนี้เลย
จะใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยจะเป็นจุดขายของตัวรุ่นนี้ที่คนชอบ ก็คือเรื่องของเบาะครับผม เบาะอันนี้จะใช้หนังเป็น Colle Module ครับ
ว้าว
ซึ่งอันนี้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ที่ช่วย เขาเรียกว่าสะท้อนความร้อนครับผม กรณีที่เราต้องออกไปจอดตากแดด
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเบาะหนังบางทีเนี่ยเราจอดตากแดดมันจะเก็บความร้อนพอเรามานั่งเนี่ยตูดไหม้เลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> บางที
<laughs>
นี่นะคะก็ถือว่าเป็น Pajero Sport อีกตัวหนึ่งที่สำหรับบางคนที่บอกว่าอยากแต่งแต่ไม่รู้จะแต่งยังไง
ใช่ครับ เราแต่งมาให้รวมเรียบร้อยเลยครับผม
นะคะ ต้องเลือกให้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
ใช่แล้วแต่การใช้งานเลยครับผม
ใช่ค่ะ มีตัวไหนอีกไหมคะที่อยากแนะนำหรือว่าหมดแล้ว
โอ้โฮ จริง ๆ แล้ววันนี้ไคลแม็กซ์ของเราจะไปอยู่ที่ Outlander PHEV เนี่ยแหละครับ
อ๋อ ก็ยังไงก็ฝากอีกรอบนึงดีกว่า
อา ได้ครับผม ก็สำหรับโพรโมชันในงานนะครับผม หลัก ๆ เลยนี้ อันนี้จะมีแล้วแต่รุ่นนะครับผม
ค่ะ
แต่ที่มีแน่
ค่ะ
ๆ เลยก็คือในเรื่องของตัว Warranty ห้า ปีครับผม อันนี้เราก็จะดูแลทั้งในเรื่องของคุณภาพตัวรถนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ค่าเซอร์วิซต่าง ๆครับผม
อา
ก็คือขับรถไปเนี่ย
ค่ะ
ฝากกุญแจ แล้วก็รอรับรถกลับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตลอดห้าปีหรือ
สุดยอดมาก
หนึ่งแสน โลเลยครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นนะคะของ Mitsubishi นั่นเองไงก็ขอบคุณพี่เบสด้วยนะคะ
ยินดีครับ
ไงก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi มอเตอร์ส นะครับที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ แห่งนี้นะครับซึ่งก็จัดขึ้นที่เดิมครับผมเอ่อเมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall นะครับวันนี้ครับ Mitsubishi มอเตอร์ส ของเรานะครับที่บูธเราก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ Outlander PHEV นะครับซึ่งก็เป็นรถ เอส ยู วี PHEV นะครับเอ่อสัญชาติญี่ปุ่นนะครับรุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับที่เอ่อมีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็ทำการผลิตขึ้นนะครับที่โรงงาน Mitsubishi มอเตอร์ส ที่แหลมฉบังของเรานั่นเองนะครับซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ Mitsubishi มอเตอร์ส เนี่ยทำการผลิตรถ Outlander PHEV นอกประเทศญี่ปุ่น พูดถึงรถยนต์ PHEV นะครับคืออะไรนะครับขออนุญาตง่ายๆครับผมคือเป็นรถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเครื่องยนต์นะครับที่มาจากน้ำมันนะครับมาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับแล้วมีคำว่า plug in นะครับซึ่งก็หมายความว่ารถคันนี้สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากบ้านแล้วก็จากสถานที่ข้างนอกได้ด้วย สิ่งที่จะได้ก็คือในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของตัวมลพิษนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับและสำหรับเราเนี่ยเรามองว่า Outlander PHEV นะครับวันนี้เราเรียกว่าเป็น perfect solution นะครับของยุคนี้เลยทีเดียว แน่นอนครับ Outlander PHEV ของเรานะครับก็มีความโดดเด่นและแตกต่างนะครับจากคู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่ตัวกำลังนะครับเราผลิตแรงม้าออกมาได้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้า แรงม้านะครับอันนี้ก็คำนวณมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับเรามี Twin Motors นะครับผสานกับเครื่องยนต์นะครับที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับซึ่งก็เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ยังไม่พอครับถูกขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ ล้อนะครับแบบ full time นะครับซึ่งเราไม่เรียกว่าเป็นระบบ four wheel drive นะครับสำหรับ Mitsubishi Motors ของเราเราเรียกว่าเป็นระบบ Super All Wheel Control นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจาก Mitsubishi Lancer Evolution นอกจากนั้นครับ รถคันนี้ยังมีจุดเด่นอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นใช้กระแสไฟฟ้าจากรถนะครับ เรามีเต้าเสียบนะครับ ซึ่งสามารถเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ออกไปใช้ได้เลย ช่วยทำให้ประสบการณ์ในการแคมปิ้ง outdoor ของคุณมีคุณค่าและมีสีสันเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน Outlander PHEV ของเราไม่ใช่เพียงแค่เป็นรถไฟฟ้าที่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันรถของเราสามารถแบ่งปันพลังงานนะครับให้กลับมาใช้ที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ โดยอันนี้ก็จะผ่านทางเทคโนโลยีเราเรียกว่า Dendo Drive House นะครับ ซึ่งคำว่า Dendo นะครับคือเป็นคำภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับ ซึ่ง House ก็คือบ้านนะครับ ซึ่ง Dendo Drive House เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีนะครับของ Mitsubishi Motors นะครับ ซึ่งมี สี่ องค์ประกอบหลักนะครับของ Dendo Drive House นะครับ เริ่มตั้งแต่ Solar Panel นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเข้ามาในตัวบ้านนะครับ และแน่นอนครับพอเรามีกระแสไฟฟ้าแล้วเราต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ เราก็จำเป็นต้องมี Home Battery นะครับ อันนี้ก็จะใช้ ทำหน้าที่ในการจัดเก็บพลังงานเข้ามานะครับแล้วก็ตัวที่สามครับเป็นเครื่องอัดประจุนะครับกระแสไฟฟ้านะครับเราเรียกว่าเป็น bidirectional charger นะครับซึ่งชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็น bidirectional นะครับก็คือสองทิศทางนะครับก็คือทางนึงก็คือสามารถเอากำลังไฟจากในบ้านนะครับที่เราได้มาจากโซลาร์พาเนลก็ตามหรือจาก grid จากการไฟฟ้าก็ตามนะครับชาร์จเข้าไปที่ตัวรถนะครับซึ่งรถทั่วๆไปก็ทำได้แบบนี้นะครับแต่ด้วย bidirectional charger ทำงานควบคู่กับ Outlander PHEV เราสามารถแบ่งปันพลังงานจากรถยนต์นะครับให้กลับมาใช้ในบ้านได้ด้วยในยามฉุกเฉินคันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นรถปั่นไฟเลยนะครับสามารถจ่ายไฟกลับมาได้ผ่านทาง bidirectional charger นะครับให้ในบ้านเราเนี่ยมีไฟเต็มระบบนะครับสามารถอยู่ได้เปิดแอร์ได้เลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายครับองค์ประกอบที่สี่แน่นอนเราต้องมี Mitsubishi Outlander PHEV นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบหลักนะครับของสี่ส่วนนะครับของ Dendro Drive House นะครับหลายๆท่านอาจจะมีข้อกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะด้วยความเป็นรถไฟฟ้านะครับเทคโนโลยีใหม่ค่าใช้จ่ายจะแพงไหมแบตเตอรี่จะทนหรือเปล่าอีกหลากหลายปัญหามากมายนะครับทางเราก็เลยจัดเตรียมเราเรียกว่าเป็น Worry Free Package นะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยคลายข้อกังวลข้อสงสัยนะครับจากการที่จะเป็นเจ้าของ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับในแพ็กเกจของเรานะครับเริ่มตั้งแต่การรับประกันแบตเตอรี่นะครับเราให้การรับประกันถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับในส่วนของตัวรถครับเราให้การรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับแล้วก็มี Service Package นะครับนานถึง ห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริการหลังการขายนะครับเข้ามาได้เลยครับผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรพร้อมกันนั้นเรามีให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนานอีก ห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปีนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจ Worry Free เงื่อนไขนี้นะครับสามารถรับได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลยแล้วก็พิเศษมากยิ่งขึ้นครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ตัดสินใจจองนะครับรถยนต์ Outlander PHEV นะครับและก็ทำการออกรถนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์ศกหน้านะครับได้รับสิทธิ์ครับผมลุ้นรับนะครับเเครื่องชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ Wall Type นะครับจากปตท.นะครับมีสามรางวัลด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้รถเราเนี่ยมีจัดแสดงที่งาน Motor Expo เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับหรืออยากจะแวะไปชมที่โชว์รูมนะครับตอนนี้รถเรายังไม่ได้ขึ้นโชว์ที่โชว์รูมนะครับมาชมได้ที่งาน Motor Expo นะครับแห่งเดียวนะฮะแต่สามารถทำการจองนะครับผ่านทางผู้จำหน่ายนะครับโชว์รูมใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะครับข้อมูลเราเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยนะครับบนเว็บไซต์ของ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปดูในรายละเอียดกันได้นะครับและพร้อมกันนี้ครับในงาน Motor Expo นะครับแน่นอนนอกจาก Mitsubishi Outlander PHEV นะครับเราก็ได้นำรถยนต์นะครับรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi Motors นะครับมาจัดแสดงล่าสุดนี้เร็วๆนี้เราเพิ่งทำการเปิดตัวนะครับรุ่นย่อยของ Mitsubishi Triton นะครับรถกระบะของเรานะครับสองรุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกครับเป็นรุ่น Mega Cab Lowrider นะครับ Limited Edition นะครับมาภายใต้คอนเซปต์ตัวเตี้ยหน้าดุนะครับสุดแกร่งแต่งเฟี้ยวนะครับอันนี้ก็ออกมาเอาใจนะครับ วัยรุ่นสายทำงานสายแต่งเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันครับเราก็ยังมี Mitsubishi Triton Athlete นะครับ จี ที นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับอันนี้ก็ยังคงเหนียวแน่นครับภายใต้คอนเซปต์ของความเป็น Premium Pickup นะครับโดดเด่นและแตกต่างตั้งแต่ภายนอกและดีไซน์ภายในนะครับแต่อันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นย่อยเพิ่มขึ้นมานะครับทำมาจากรุ่น จี ที ขับเคลื่อนสองล้อนะครับทำให้ราคาจำหน่ายไม่ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านมาชมกันนะครับและสำหรับโปรโมชั่นสำหรับช่วง Motor Expo นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสาม ธันวาคมศกนี้นะครับเราก็ให้ได้ทั่วประเทศเลยเช่นกันนะครับซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันนะครับเรามีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับและก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่พนักงานขายของเราเลยทีเดียวนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับและนอกเหนือจากนั้นครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำการจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับยกเว้น Outlander PHEV นะครับได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับในแคมเปญ Super Surprise นะครับลุ้นรับ Mitsubishi ช่วยผ่อนนะครับรางวัลใหญ่มูลค่าถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียวนะครับและรางวัลรองลงมาก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับอันนี้ก็เราจับแจกกันทุกเดือนนะครับสำหรับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับยกเว้น Outlander นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ถ้าเกิดท่านใดกำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับและแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi มอเตอร์ส ของเรานะครับเราเชื่อว่าน่าจะมีรถสักรุ่นหนึ่งนะครับที่จะถูกใจคุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาเอ่อเป็นเจ้าของกันนะครับแต่ถ้าหากไม่สะดวกจริงๆนะครับก็เชิญชมรถยนต์ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับขอบคุณครับผม